ก่อนอื่นเธอจะต้องเปิดใจกว้าง แรกสุด เธอต้องมองออกไป
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยกันทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับแล้วในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนมาทำความรู้จักกับซีบิล ทรีลอว์นีย์แต่ต้องบอกล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับว่าประวัติของเธอนั้นแทบจะไม่มีสักเท่าไหร่เลยครับแต่เราก็พยายามรวบรวมมาให้ได้มากที่สุดและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ซีบิลเกิดวันที่ เก้า มีนาคม เธอเป็นแม่มดสายเลือดผสมครับ ที่สืบสายเลือดกันมาอย่างช้านานถึง สาม ช่วงอายุคน ที่สำคัญเลยนะครับ เธอเป็นทายาทนักพยากรณ์ชื่อดังอย่างคาซันดรา ทรีลอว์นีย์ที่ครั้งหนึ่ง เธอเป็นนักพยากรณ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกเวทมนต์ ซีบิลได้พรสวรรค์ในด้านการพยากรณ์ที่ครั้งหนึ่งมันเคยหายสาบสูญไปอย่างยาวนาน เมื่อเธออายุได้ สิบเอ็ด ปี เธอก็เข้าเรียนที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ฮอกวอตส์ เธอถูกคัดสรรให้อยู่ในบ้านเรเวนคลอ และเชื่อไหมครับว่าซีบิลเธอก็ยังคงเป็นสมาชิกของสโมสรสลักฮอร์นด้วยนะครับ เพราะสายเลือดของเธอ เมื่อจบการศึกษา เธอก็ล่องลอยไปในโลกเวทมนต์เพื่อออกค้นหางานที่ตรงกับความสามารถที่เธอได้รับจากสายเลือดของเธอ แต่ในตอนนั้นไม่มีใครเลยครับที่รับเธอ อีกทั้งยังดูถูกเธอถึงความเป็นจริงถึงเรื่องการพยากรณ์ว่ามันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ แต่เธอก็ยังคงยืนหยัดและออกตามหาต่อไป และที่สำคัญเชื่อไหมครับว่าซีบิลเธอเคยแต่งงานด้วยนะครับกับตระกูลฮิกเกนบอททอม แต่สุดท้ายแล้วนะครับความสัมพันธ์ของเธอก็ต้องจบลงเพียงเพราะเธอเธอเลือกที่จะปฏิเสธใช้นามสกุลของสามีของเธอ โดยที่ทั้งสองคนนั้นยังไม่ทันได้เริ่มความสัมพันธ์ใดๆ และทั้งสองก็ยังไม่มีลูกด้วยกันครับ แต่ถึงยังไงครับในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หรือ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นั่นแหละครับ เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเธอพบกับอัลบัสดัมเบิลดอร์ที่ลานฮอกเฮดเพื่อเธอหวังว่าเธอจะสามารถเข้ารับตำแหน่งอาจารย์สอนวิชาพยากรศาสตร์ในฮอกวอตส์ได้ แต่อันที่จริงแล้วนะครับตอนนั้นดัมเบิลดอร์ไม่มีแผนที่จะรับอาจารย์อยู่แล้วครับ แต่เขาก็ให้โอกาสเธอเพราะสายเลือดทรีลอว์นีย์ของเธอนั่นแหละครับ แต่ยังไงซะ เธอก็ไม่ได้แสดงความสามารถที่ได้รับจากคาซันดราออกมาทำให้ดัมเบิลดอร์ผิดหวังอยู่นิดหน่อยครับ เขาจึงบอกกับเธออย่างนุ่มนวลและสุภาพว่า เธอยังไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้นะ แต่ไม่นานเรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเธอเข้าสู่โลกภวังค์และคำทำนายแห่งการล่มสลายของเจ้าแห่งศาสตร์มืดก็ถูกเอื้อนเอ่ยออกจากปากสายเลือดแห่งคาซันดราเจ้าแห่งศาสตร์มืดจะต้องพังพินาศจากเด็กตามคำทำนาย ใช่แล้วครับ เป็นเหตุการณ์เดียวกับที่ตอนที่สเนปแอบยืนฟังอยู่ที่หน้าประตู และเขาออกไปบอกกับโวลเดอมอร์ในภายหลัง นั่นจึงทำให้ซีบิลตกอยู่ในอันตรายจากลอร์ดโวลเดอมอร์หลังจากพยากรณ์ไป ทำให้อัลบัสดัมเบิลดอร์จึงต้องจำเป็นจ้างงานเธอครับเพื่อที่จะปกป้องซีบิลจากอันตรายอย่างที่เราได้รู้กันครับซีบิลได้เข้ามาสอนในฮอกวอตส์หลังจากนั้นในวิชาพยากรณ์ศาสตร์บนชั้นเจ็ดของอาคารทิศเหนือและเธอก็ยังคงไล่ทำนายให้กับนักเรียนและอาจารย์มากมายเหมือนอย่างเช่นเคยครับเพื่อฝึกฝนการพยากรณ์ของเธอให้แก่กล้ามากขึ้นครั้งหนึ่งครับมักกอนนากาวเคยจ้างให้ซีบิลนะครับพยากรณ์ให้เธอถึงการตายของนักเรียนของเธอซีบิลเล่าถึงการตายของเด็กที่ต้องตายอย่างโดดเดี่ยวอ้างว้างและน่าสงสารจนทำให้หัวใจของมักกอนนากาวแทบหัวใจสลายมักกอนนากาวจึงเสียใจเป็นอย่างมากพร้อมกับคิดและพรรณนาถึงเด็กคนนั้นว่าเขายังไม่ตายโธ่ น่าสงสารแต่ถึงยังไงครับซีบิลก็ยอมรู้ว่าตลอดมาความสามารถของเธอนั้นเริ่มที่จะอ่อนลงแล้วครับเธอจึงเก็บตัวในช่วงรับประทานอาหารในห้องโถงใหญ่เธอเลือกที่จะอยู่คนเดียวไม่ไปข้องแวะกับใครสักคนแต่ถึงยังไงครับเธอก็ยังคงสนิทกับคามิเลียอยู่แต่ไม่ค่อยจะถูกกับมิโนวาสักเท่าไหร่เพราะมิโนวาเชื่อว่าเธอเป็นคนขี้หลอกลวงเราจะได้เห็นซีบิลครั้งแรกในภาคที่สามที่เปิดคาบเรียนมาด้วยการที่ว่าเนวิลทำถ้วยชาของเธอแตกและทำนายว่าจะมีสิ่งที่ลาเวนเดอร์บราวน์กลัวเป็นอย่างมากมันกำลังจะเกิดขึ้นในวันที่สิบหกตุลาคมและในช่วงวันอีสเตอร์เอ็กจะมีคนตายและจบลงที่คำทำนายของแฮร์รี่ครับที่เขาได้กลิ่มลางร้ายแห่งความตายไปและต่อมาเป็นอย่างเช่นเคยครับเนวิลก็ทำถ้วยแตกอีกใบหนึ่งโดยพิงกี้กระต่ายของลาเวนเดอร์บราวน์ส่วนเฮอร์ไมโอนี่เธอไม่ค่อยพอใจกับคำพูดของซีบิลสักเท่าไหร่ครับที่พูดจากับเธอค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยเธอจึงเลือกจะเดินออกจากห้องเรียนไปและคาบเรียนนั้นก็จบตรงที่ลาเวนเดอร์บราวน์และปาราวตีพาติลกลายเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของซีบิลในช่วงวันคริสต์มาสครับซีบิลลองตัดสินใจที่จะออกไปพบปะกับผู้คนและเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารมื้อค่ำในห้องโถงใหญ่อย่างไรก็ตามเมื่อเธอเห็นจำนวนคนที่นั่งอยู่บนโต๊ะเธอจะขอปฏิเสธในงานเลี้ยงครั้งนี้ครับเพราะถ้าหากว่าเธอนั่งแล้วก็มันจะกลายเป็นเลขสิบสามแห่งหายนะมิเนว่าจึงบอกว่าเธออย่าไปสนเลยรีบมานั่งกินกันหลังจากนั้นสองชั่วโมงแฮร์รี่พอตเตอร์และก็รอนก็ลุกเป็นคู่แรกครับซีบิลโมโหเป็นอย่างมากเธอถามว่าใครเป็นคนลุกก่อนมิโนวาจึงพูดติดตลกไปว่าเขาจะเป็นอันตรายเหรอเว้นแต่ จะมีคนถือขวานรออยู่หน้าประตูนะถึงจะฆ่าพวกเขาได้แต่ถึงยังไงครับความเป็นจริงแล้วอัลบัสดัมเบิลดอร์เป็นคนที่ยืนต้อนรับเธอเป็นคนแรกทำให้เราได้รู้ว่าซีบิลทำนายอนาคตการตายของดัมเบิลดอร์ไว้ล่วงหน้าแล้วเมื่อหลายปีก่อนมีครั้งหนึ่งครับที่ซีบิลได้เข้าภวังค์ในขณะที่ยืนอยู่กับแฮร์รี่เธอทำนายถึงการกลับมาของผู้รับใช้ของลอร์ดโวลเดอมอร์ว่าเขาจะกลับมามีอิสระอีกครั้งหนึ่งและเป็นคืนเดียวกันครับที่เราได้รู้ว่าปีเตอร์เพติกูยังไม่ตายและเขาก็ได้หลบหนีไปแฮร์รี่ที่บอกเรื่องนี้กับอัลบัสดัมเบิลดอร์อัลบัสจึงพูดจาแซวๆไปว่าสงสัยคงจะต้องเพิ่มค่าจ้างสำหรับคำทำนายนี้ซะแล้วหลังจากนั้นครับเป็นช่วงการประลองเวทไตรภาคีก็ยังคงเหมือนดังเช่นเคยครับซีบิลก็ยังคงคอยทำนายการตายให้กับแฮร์รี่พอตเตอร์อีกด้วยและมีครั้งหนึ่งครับที่ลิต้าสกิตเตอร์แอบแปลงร่างเป็นแมลงและมาแอบฟังแฮร์รี่ในระหว่างคาบเรียนของเขาเขามีปัญหานิดหน่อยครับกับแผลของเขาซีบิลจะพยายามให้แฮร์รี่บอกกับเธอว่าเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นบ้าง เธอบอกกับเขาว่าเธอมีประสบการณ์ด้านนี้เป็นอย่างมาก เธอเป็นผู้มีญาณวิเศษ และเธอจะทำให้เขามองเห็นได้ไกลว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่น่าเสียดายครับที่แฮร์รี่ปฏิเสธซะก่อน แต่ถึงยังไงครับในปีนั้น เธอก็ได้รู้และสัมผัสว่าเซดริก ดิกอรีถูกสังหารโดยโวลเดอมอร์และสงครามครั้งที่สองกำลังจะใกล้เข้ามาแล้ว หลังจากนั้นครับโดโลเรสอัมบิดก็กลายเป็นผู้สอบสวนใหญ่แห่งฮอกวอตส์แต่ไม่นานครับอัมบิดก็เข้ามาสอบสวนการสอนของเธอซีบิลโมโหเป็นอย่างมากครับเท่าที่ชีวิตนี้เธอเคยโมโหใครสักคนหนึ่งเพราะอัมบิดขอให้เธอพิสูจน์ประโยชน์ของการสอนของเธอและต้องการให้ซีบิลทำนายอนาคตของอัมบิดทีแรกซีบิลไม่ยอมทำนายให้กับอัมบิดครับเพราะเธออ้างว่าเธอไม่สามารถใช้ตาวิเศษทำนายให้กับเธอได้หรอกนะอัมบิดแต่อัมบิดก็ทำท่าทีไม่พอใจเป็นอย่างมากด้วยความกลัวซีบิลเลยยอมบอกกับเธอไปว่าอัมบิดจะต้องเจอกับเรื่องอันตรายร้ายแรงเป็นอย่างมากในป่าและถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับโดเรสอัมบิดก็เจอจริงๆครับในป่านั่นจึงเป็นข้อถกเถียงกันบ้างนะครับว่าเป็นเพราะคำทำนายหรือว่าเป็นคำสาปของซีบิลกันแน่แต่ถึงยังไงนะครับซีบิลโดนจับตาเพ่งเล็งเป็นอย่างมากหลังจากนั้นทำให้เธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่วันๆซีบิลเอาแต่ดื่มเหล้าและกักตัวอยู่ในห้องทำงานของเธอแฮร์รี่ก็ยังสังเกตด้วยนะครับว่าซีบิลโดนดูถูกอย่างมากเลยครับด้วยคำพูดของอัมบริดเท่านั้นยังไม่พอนะครับเธอยังแอบโดนสะกดรอยตามอีกด้วยเธอโดนจับผิดทุกฝีก้าวเลยครับทุกครั้งที่เธอพูดจะโดนขัดอยู่เสมอและแล้วในที่สุดซีบิลก็โดนไล่ออกโดยอัมบริดครับเนื่องจากว่าเธอไม่มีความสามารถเพียงพอและด้วยอำนาจที่อัมบริดมีในตอนนั้นทำให้เธอต้องออกจากฮอกวอตส์ไปซะซีบิลจึงเสียใจเป็นอย่างมากครับที่นี่เป็นที่ที่อัลบัสเคยช่วยชีวิตเธอจากโลกเวทมนต์ที่มองว่าเธอเป็นตัวตลกงมงายที่นี่เป็นทั้งบ้านและชีวิตของเธอเธอไม่อยากจะจากมันไปไหนและเรื่องราวที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อตลอดมามิเนว่าที่คอยจะทะเลาะกับเธออยู่ตลอดแต่ในวันนี้ครับเธอกลับเดินเข้ามาเพื่อปกป้องและปลอบโยนซีบิลเธอมาพร้อมกับฟิลิอัสและโพโมนาพวกเขาพาเธอกลับเข้าไปในหอคอยในทันทีแต่ถึงยังไงครับซีบิลก็ไม่สามารถทำงานในตำแหน่งศาสตราจารย์วิชาพยากรณ์ศาสตร์ได้อัลบัสจึงเลือกที่จะเอาฟิเลนซี่มาแทนทำให้อัมบริดโมโหเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเธอไม่ชอบพวกครึ่งพันเป็นอย่างมากแต่สุดท้ายแล้วนะครับซีบิลก็ได้กลับมาสอนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อัมบริดถูกพักงานไปแต่การสอนครั้งนี้นะครับเธอไม่ได้สอนคนเดียวเธอต้องสอนคู่กับฟิเลนซี่แม้จะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ด้วยเหตุการณ์นั้นนะครับทำให้เธอดื่มเหล้าอย่างหนักเลยครับและเสียใจเป็นอย่างมากเราจะได้เห็นเธอดื่มหนักมากๆเลยนะครับในสโมสรสลักฮอนเธอใช้เวลาทั้งคืนครับกับการล่ำสุราและฟังสุนทรพจน์จากลูน่าเลฟกูดและแล้วเธอก็ไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปในเดือนมีนาคมเธอจึงตัดสินใจไปหาอัลบัสเพื่อบอกกับเขาขอให้ฟิเลนซี่ออกไปแต่มันก็ไม่สำเร็จครับต่อมาหลังจากนั้นนะครับก็ไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับซีบิล ทรีลอว์นีย์สักเท่าไหร่เราจะเห็นเธอโผล่มาอีกทีนึงนะครับในสงครามฮอกวอตส์และเธอก็ยังคงสอนที่นั่นได้อยู่นะครับเนื่องจากเธอเป็นสายเลือดผสมไม่ใช่ผู้ที่เกิดมาจากมักเกิลแต่ถึงยังไงนะครับเธอก็ยังคงเป็นหนึ่งในคนที่ปกป้องนักเรียนของเธออยู่เสมออันที่จริงแล้วนะครับเรื่องหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยก็คือในเรื่องคาถาเวทมนต์ของซีบิลนั้นไม่ค่อยมีมากสักเท่าไหร่เลยครับเพราะในสงครามที่มันจะเกิดขึ้นในครั้งหน้านี้แน่นอนแหละครับว่าซีบิลได้เข้าร่วมด้วยแต่ว่าสำหรับเธอแล้วเธอ ไม่ใช่ผู้ที่เก่งเรื่องวิชาที่ป้องกันตัวจากศาสตร์มืด น่าจึงถือได้เลยว่า ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เก่งเลยนะครับ แต่เธอมีจิตใจที่กล้าหาญเป็นอย่างมาก เธอต่อสู้กับเกรย์แบ็กที่เข้ามาโจมตีลาเวนเดอร์บราวน์ด้วยลูกแก้วคำทำนายของเธอ เธอปามันใส่หัวของเขาอย่างกล้าหาญ แต่ถึงยังไงซะ มันก็ไม่อาจปกป้องชีวิตของลาเวนเดอร์บราวน์ได้ แต่ไม่ว่าจะยังไง เธอก็ยังคงขอยืนหยัดอย่างกล้าหาญ เธอเหวี่ยงลูกแก้วพยากรณ์ของเธอเพื่อต่อสู้กับผู้เสพความตายยันวินาทีสุดท้าย และมันก็จบลงที่แฮร์รี่พอตเตอร์ได้รับชัยชนะครับ หลังจากจบสงครามครับ ไม่มีเรื่องราวของเธอสักเท่าไหร่ แต่เราก็จะรู้ได้เพียงแค่ว่า เธอยังคงสอนอยู่ที่ฮอกวอตส์ในฐานะศาสตราจารย์ซีบิล ทรีลอว์นีย์ เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของซีบิล ทรีลอว์นีย์ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด sub กดระฆัง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ